กลับมาที่สนามเทศบาลนครนนทบุรีนะครับ เป็นการพบกันในรอบรองชนะเลิศ ระหว่างโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีและทีมนนท์ประสิทธิ์นะครับ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา น้อมเกล้านนทบุรีอยู่ในชุดเสื้อฟ้ากางเกงฟ้าถุงเท้าขาว นนท์ประสิทธิ์อยู่ในชุดเก่งนะครับ เสื้อส้ม คาดดำสลับขาวนะครับ กางเกงส้มถุงเท้าส้มนะครับ รอบที่แล้วนนท์ประสิทธิ์ชนะ นนทบุรีพิทยาคมมา ห้า ประตูต่อศูนย์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ได้บายมานะครับในรอบแรก สิบเอ็ด ตัวแรกนะครับ ของทาง นนท์ประสิทธิ์นะครับ เก้าสิบ นาที จะรู้กันนะครับว่าใครจะได้เข้าเป็น รอบชิงชนะเลิศ เพื่อเป็นหนึ่งเดียวของ จังหวัดนนทบุรีนะครับ การพบกันระหว่างนนท์ประสิทธิ์กับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับ เป็นคู่รักคู่แค้นกันนะครับ นนท์ประสิทธิ์จะบุกจากขวาไปซ้ายก่อนนะครับ ส่วนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ เดี๋ยวเตรียมยืนไว้อะไรให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับหนึ่งนาที
ท่านผู้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อร่วมถวายความอาลัยการเสด็จสวรรคตสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ขอบคุณครับ ในนามผู้เล่นนะครับทีม
ทางเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า
โรงเรียน
นนทบุรีจะได้เขี่ยลูกก่อนนะครับ
เตรียมอุดมน้อมเกล้านนทบุรีนะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายคุณานนท์สุจิวงศ์ หมายเลขสองโทมัส สิง เบอร์ หมายเลขสี่ปัณวิทย์ หมายเลขห้าชัยวัฒน์
ในบอลลีกไม่ได้เจอกันนะครับ
หมายเลขหก
เพราะว่าเตรียมน้อมอยู่ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ
ณัฐกร
ส่วนนนทบุรีนนท์ประสิทธิ์อยู่ดิวิชั่นสองนะครับ
หมายเลขเก้า
เริ่มเกมแล้วนะครับ
กวิน หมายเลขสิบสองณัฐพงศ์หมายเลข
ทางเตรียมน้อมสาดยาวขึ้นมาก็ติดทางนนท์ประสิทธิ์
หมายเลขยี่สิบสี่ธนกร หมายเลขสิบสี่สมพงศ์
นนท์ประสิทธิ์พาบอลขึ้นมา สาดออกมาทางซ้าย
หมายเลขสิบหก
ได้บอลครับ
เมธิพัฒน์
ลองยิงไกลดูบทบท
และหมายเลขยี่สิบสาม
เตรียมน้อมก็
อิสโล
ขว้างยาวออกมา แปะคืนมาสั้นๆ
ในนามผู้เล่นทีมโรงเรียนนนทประสิทธิ์วิทยา
เป็นการลองกันตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับ
หมายเลขหนึ่งธนกิจสังทองผู้รักษาประตูหมายเลขสาม
เตรียมน้อมถ่ายบอลมาทางขวา
ธนรินทร์เป้าทองหมายเลขหก
สาดโยนขึ้นมาติดทางนนท์ประสิทธิ์
สุขสมัยหมายเลขเจ็ดพุทธิเดชเปาโลหมายเลขแปดธนากรประเสริฐหมายเลขเก้าภูมิปานโด
จับบอลได้ แปะคืนหลังมา สาดขึ้นไป
หมายเลขสิบ
ได้แล้วครับวิ่งไป
นภัสสังวรรณะ
โดนตัดไป
หมายเลขสิบสองนฤเทศแสงนอง หมายเลขสิบห้าธรนันภูมิชุ่ม
กองหลังเตรียมน้อมเตะไปติดบล็อกของทางนนท์ประสิทธิ์
หมายเลขสามสิบเอื้องภูมิศรีผลและหมายเลขสิบเก้าเทพยา
ออกหลังไป
ดวงดวงบัว ในนามผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินนายสราวุธเอสดาผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งจตุรัสกุลภาพรุ่งเรืองผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองวรวุฒิแสง
เตรียมน้อม เริ่มเล่นมา
ผู้ตัดสินที่ ที่สี่โชคมงคลทรัพย์สิริพลาโส
เตรียมน้อมบุกขึ้นมา ออกไปทางซ้าย เข้าทางนนท์ประสิทธิ์นนท์ประสิทธิ์ สาดขึ้นมายังติดที่เตรียมน้อมอยู่ เตรียมน้อมได้บุกขึ้นมา นนท์ประสิทธิ์สาดขึ้นมาก็ไม่มีอะไรติดที่เตรียมน้อม เตรียมน้อมพลิกลงไปได้ ยังแย่งบอลกันอยู่ สาดขึ้นมาก็ติดโยนขึ้นมามงฉลับไปเข้าทางเตรียมน้อมครับเตรียมน้อมขยับขึ้นมา เปิดมาก็ติดทางนนท์ประสิทธิ์นนท์ประสิทธิ์ทำยังไง ยังรอเพื่อนอยู่ เปิดขึ้นหน้าเข้ามาตรงกลาง จับบอลไม่ดี เตรียมน้อมเอาไปได้ ยังยึกยักยึกยักอยู่ส่งออกไปทางซ้าย โดนล้มทับไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น นนท์ประสิทธิ์ยังเอาบอลไปได้ จะตัด ติดเข้าทางเตรียมน้อมเตรียมน้อมถ่ายออกมาข้างหลัง วนหนึ่งรอบ ไม่ฟาวครับลูกนี้กรรมการ จับบอลกันไม่ดีครับ ผู้รักษาประตูออกมานอกเขตจับไม่ได้นะครับ เตรียมน้อม สาดขึ้นมา อย่างเขาทางที่เตรียมน้อมอยู่ ยังวิ่งแข่งกันไป กองหลังเราก็ใช้ประสบการณ์นะครับเตะ โดนเท้าของเตรียมน้อมออกหลังไป นนท์ประสิทธิ์ได้เตะออกจากประตูนะครับ เล่นสั้นๆมา สาดขึ้นมา เลยไปหมดถึงทางนนท์ประสิทธิ์นนท์ประสิทธิ์พาบอลขึ้นไปริมเส้นฝั่งขวา ยังติดทางเตรียมน้อมอยู่ สาดขึ้นมาก็เข้าทางนนท์ประสิทธิ์นนท์ประสิทธิ์เคาะมาสั้นๆถ่ายออกไปทางซ้าย เปิดออกมา ทันไหมโดนกระแทกออกไปก่อน ทางเตรียมน้อมเปิดบอลสั้นๆมายังหาที่ว่างอยู่ เคาะบอลสั้นๆออกมา ทางนนท์ประสิทธิ์ก็เพสทันทีเหมือนกัน กดดันทางเตรียมน้อม เตรียมน้อมเคาะออกไปทางซ้ายสุด สาดขึ้นมาแล้วตัวเข้าทางนนท์ประสิทธิ์เก็บบอลได้อีกครั้งหนึ่ง แทงมาตรงกลาง ออกไปทางซ้ายหลุดมาแล้ว ยังยังยังหาเพื่อนอยู่เพื่อนวิ่งมาแล้ว เข้ากลางไม่มีใคร สาดขึ้นมาโดงโดงลูกนี้ยังไงเข้ามือผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตู สาดบอลขึ้นมาโดงโดง จับบอลได้จะพาขึ้นไปยังได้อยู่ ติดสกัดออกมา เตะฉลับนะครับดีที่กองหน้ายังไม่มีอะไร สร้างความหวาดเสียวให้กับทางนนท์ประสิทธิ์ สาดขึ้นมา จับบอลได้ สั้นไป เตรียมน้อม เข้าทางนนท์ประสิทธิ์ เตรียมน้อมเตะสกัดมาลูกนี้เตะกลับคืน ทางเตรียมน้อมก็ทีเดียว ยังจับได้อยู่ พาขึ้นไป แทงขึ้นมาไม่ทะลุช่องครับ ทางนนท์ประสิทธิ์ก็แทงไปก็ติดนะครับ ทั้งสองทีมยังจ่ายขาดขาดเกินเกินแล้วลูกนี้ก็ล้ำหน้าไปแล้ว แทงไปก็ติดนะครับ ช่วงประมาณ เจ็ดนาทีแรกก็ส่งขาดขาดเกินเกินกันทั้งสองทีมนะครับ ยังไม่แม่นนะครับ สาดขึ้นมามง นนท์ประสิทธิ์ได้ทุ่ม ทุ่มเข้ามา เตรียมน้อมสกัดขึ้นมาเตรียมน้อมเก็บบอลได้ พลิกขึ้นหน้า ตักบอลไป ออกทางซ้ายสุดผู้รักษาประตูวิ่งออกไปเคลียร์บอลถึงไหมเคลียร์ก่อนเลยครับ ไปยาวๆให้ไกลประตูไว้ก่อน วันนี้ ทางเตรียมน้อมเหมือนได้หลุดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว อย่างบังบอลอยู่ถ่ายออกมาตักเข้าในมา เตรียมเนาะได้บุกเข้ามาในกรอบเขตโทษ ยังเตรียมน้อมยังได้ซัดใจขึ้นมา ผู้รักษาประตูรับไว้ได้ ยืนตรงจุดนะครับแล้วก็สาดยาวๆขึ้นมา พลิกบอลไม่ได้ ยังยังยังวิ่งแข่งกันอยู่ได้แล้วครับตัดเข้าไปในไหมยังไม่ได้ครับยังกระแทกกันอยู่ แล้วก็ กรรมการให้เป็น ลูกคอร์เนอร์ของทางนนท์ประสิทธิ์นะครับ ด้วยความขยันของนักเตะนนท์ประสิทธิ์นะครับวิ่งไล่จนได้ บอลกลับมาลูกนี้ ซึ่งลูกตั้งเตะของทางนนท์ประสิทธิ์ เป็นลูกทีเด็ดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์เนอร์หรือฟรีคิก ให้สัญญาณแล้วครับ ตักโด่งๆขึ้นมาโด่งไม่พอ ลูกนี้ก็ปล่อยออกหลัง คอร์เนอร์อีกครั้งหนึ่ง สิบนาทีแรกก็อึดอัดกันนิดนึงนะครับ ทางนนท์ประสิทธิ์ก็ ได้ลูกฟรีคิกอีกครั้งหนึ่ง ได้ corner ตักขึ้นมาโด่งๆแล้วถึงเสาสองมงไปติดกองหลังนนท์ประสิทธิ์อ่าเตรียมน้อมนะครับ เตรียมน้อม สั้นๆมา โอ้โหลูกนี้ ลอยเลยครับ อย่างดีที่ไม่เป็นไรนะครับ สิบนาทีแรก สูสีกันนะครับทั้งสองทีม นนท์ประสิทธิ์ ขอสั้นๆหลอกทำท่าจะโยนนะครับดีส้นโอ้โหสุดสวยโยนเข้าไปครับ ติดนะครับ ไปนะครับลุดล้ำหน้าครับ ได้ฟรีคิกนะครับให้สัญญาณกับเพื่อนแล้วเล่นสั้นๆครับ ไหลเข้ากลางมายังได้อยู่ไหมไม่ได้แล้วครับเตรียมน้อม ตัดออกไป เตรียมน้อมพาบอลขึ้นมาไหลออกซ้าย ยังเคาะสั้นๆหาจังหวะอยู่นะครับทางเตรียมน้อม ไหลขนานเส้นมา แตะเข้ากลาง ติดทางกองหลัง นนท์ประสิทธิ์นนท์ประสิทธิ์ หาเพื่อนอยู่ ยังทำอะไรไม่ได้ เคาะชิงมาติดอีกครับ เปิดบอลออกมาโค้งอยู่ในสนามนะครับยังไม่ออก ยังแย่งบอลกันอยู่ทางเตรียมน้อมได้เอาบอลไปได้ ตัดบอลไว้ได้ครับทางนนท์ประสิทธิ์ยัง อยู่ในแดนอันตรายของทางนนท์ประสิทธิ์นะครับ ทุ่มเข้ามา ไหลออกข้างมา ชัดขึ้นไหมครับ พลิกบอลมายังได้อยู่ครับ ทางเตรียมน้อมแกะออกมาได้ โดนบล็อกไว้ได้นะครับโดยกัปตันทีม เล่นสั้นๆมาทางเตรียมน้อมแล้วก็จับบอลพลาดออกไป ทุ่มสั้นๆมายังกลับมาทางเดิมอยู่นะครับ มองไหม จะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแล้วครับ แต่ไม่ถึง ยังได้บอลอยู่ ทางเตรียมน้อมตัดออกไปได้ไหลเข้ากลางมาจับบอลไม่ค่อยดีแต่ก็ยังเข้าทางเตรียมน้อมเตรียมน้อมกระดกบอลขึ้นมาลูกนี้ยังไงกระดกแล้วก็ เป็นประตูครับเตรียมน้อมนำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ลูกนี้ผู้รักษาประตูก็ สองจิตสองใจ ทางเตรียมน้อมก็เลยกระดกบอลข้ามหัวไป ไม่เป็นไรครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ยังมีเวลาครับ ยังมีเวลา เวลาเหลืออีกเยอะครับเพิ่งผ่านสิบห้านาทีไป ครึ่งแรกยังเหลืออีกสามสิบนาทีนะครับ ยังพยายามไถไปแต่ก็ติดทางเตรียมน้อม เตรียมน้อมสาดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ไม่มีอะไร ถ่ายบอลออกมา ชิงไป โดนเตะขาหลังล้มไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไหลมาเบาๆเข้ากลางมา สาดขึ้นไป งั้นเดี๋ยวตอน cooling break ผมขออนุญาต เอ่อขึ้นสัญญาณใหม่นะครับ หรือว่าจะให้ผม ตอนนี้ดีขึ้นไหมครับ ถ้าจากมุมมองกล้องของผมยังชัดอยู่แต่ถ้ายังไงไม่ชัดเดี๋ยวผม ขึ้นไลฟ์ใหม่ ตอนนี้สัญญาณภาพเป็นไงบ้างครับ ทำไมเดี๋ยวผมออกแล้วขึ้นใหม่นะครับ แจ้งมานิดนึงครับเดี๋ยวจะได้ขึ้นไลฟ์ใหม่ ยังไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่งครับรอให้เกม งั้นเดี๋ยวผมขอปิดแล้วขึ้นใหม่นะครับ